วันนี้เราอยู่ใน Randomizer นะครับ
เอ้ย
วันนี้ก็อยู่กับ
อ่าโอเค
ฟาวคุงกับ
นี่วางไว้
กับ ช็อป <laughs> ไม่รู้ว่ามันเริ่มอะไรด้วย ไม่รู้ไอ้ท็อปมันจะเล่นมันนะครับ โอ้โหยกูแหลก ทำไมมือกูยืด <laughs> ทำไมมือกูยืด
เริ่มเลยดีกว่า เริ่มเลยดีกว่า
เออเริ่มมาแล้วเนี่ยไอ้เป้า
โอเคมา
แป๊บแป๊บ
นี่
แป๊บแป๊บแป๊บเอ้ยแป๊บมือกูเอ้ย
เข้ามารอแล้ว
<laughs> หยุด หยุด
ตัวเครื่องกันเพื่อน
มานี่ ไมตี้แซนด์วิชด้วย
ทำไว้ใส่ ยัง
โอ้ <laughs> เอาเทียน ใส่ไม่ระเบิด ใส่ไม่ระเบิดอ่ะ
กินแล้วตาย เป็นไงล่ะ กินแล้วตาย
กินแล้วมีพลัง <laughs> กินแล้วมีพลัง
กินแล้วมีพลัง
หยุดไม่ต้องร้อง คนที่คนดูไม่ได้ยินเสียงมึงอย่าลืม
เขาผมกดไม่ใครๆก็ได้ยินเสียงผมไม่ใช่เหรอ โอเค
อ่ะปืนเนอร์ไปเดียกคือปืนเนอร์ไปเดียก
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานตีกัน
โคตรแรงเลยมึงปืนอะไรวะเนี่ย โอ้
เป็นคล้ายๆ shotgun ผสม เอ่อ rocket launcher เอ้ย
มึง airport shotty นั่นเลยวะ
rocket launcher
airport shotty นั่นเลยวะ
นะเต้นเลยเต้นให้ยิงเลยนะเต้นเลยเต้น
ให้ยิงใช่ไหมโอเค ให้ยิงใช่ไหมโอเค
นี่มันตะกะอะไรกันวะเนี่ย
ตะกะอะไรก็ไม่รู้ ตะกะตะกราม <laughs> ตะกะตะกราม
ไปตกไปตก มันไม่ได้วางอีกนะใครใครเอา
ซาร่าแทมเมอร์เอาไปเดียก
โว้ว โว้ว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 อย่านะอย่านะอย่านะอย่าทำอะไรผม
อือ
อย่า กูจะตีมึงได้ไหมแบต
ไม่แบตไม่ใช่แบตปกติเลย
วิ่งดีกว่า
ไม่ไม่แบตถือไม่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 แบตติดเลื่อย เถื่อนเฮ้ยกูได้ขาลาไหน จะไล่ฟันมึง
มาเลยมาเลยเว้ย ขนาดก็เชียว
เปลี่ยนมันปืนดีกว่า
ฮึด ฮึด ฮึด
ปืนมันยิงยากจังวะแต่มันแรงมากเลยปืนอะ
วิ่ง วิ่งวิ่งตก
นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วกูก็เปลี่ยนกลับเป็นอย่างอื่นไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ละไม่ได้ละอย่างนี้เราต้องฆ่าภูทิ้งละ
มึงก็รีบฆ่ากูเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้กูเล่นไม่ชอบกูเผลอกดใช้มีดคาหน้ามันก็ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้กับตอนไม่ได้กับ
เร็ว
<laughs>
ฆ่ากูซะ งี้นี่ฆ่ากูเร็วเออนั่นแหละจะได้เปลี่ยน
เกม
มึงเอาดาบ Roblox ทำไมมาทำไมเนี่ย ทำไมท่าวิ่งเหมือนมัน
มันเอามาให้
ทำไมท่าวิ่งเหมือนมัน
ปืนไหน
ว้าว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 
ว้าว เหี้ยอะไรนะมึง get real ใส่กูมึง get real ใส่กู
เป็นเกตเฟก
get อ๋อ get ลืมไปเกมนี้มันมี
มันเป็นเกตเฟก
get fake กับ get real โอ้ย
ลี
กูยิงลำบากจังว่าเอ้า เย็บ
แลกคิว
ตายฮะ <laughs> ผมหายอ่ะผมหายอ่ะ
หกคิวสปีดนิด ชิต
ว้าว
อย่าอย่า
เอาตายคู่อีกแล้วเอาท่าตายมึงอีปิกเนาะ ผมมึงหายก็
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านใจเย็น ทนายช่วยชีวิต
ไม่ได้ไปช่วยชีวิตมึงกูลงมึงกับไฟในฟาดหน้ากู
มันเบื่อแล้วมัน
กูคือ จะล่าหัวมึง
ลาก ลากรูปหัวคมคม
โอ้ โหพี่ มึงไม่ใช่ผีไฟนะไอเวนไม่ใช่ผีไฟนะไอเวนเฮ้ย
ลากรูป ลาก
ไอ้ปืนนี่
อ้อออกกอดออกกอด
เอาบิ๊กเอาอันนี้ไปเล่นเล่นเพลง
อัพเองมัน abuse อ่ะเองมัน abuse กู
abuse
และ curse ด้วย
เฮ้ยพี่มึงเนี่ย
you are cursed
โอ้โห ยิงไม่โดนปืนไม่ยิงไม่โดนนี่เนี่ย
เออ
กระสุนเริ่มหมดไปลงเรื่อยๆเราจะอยู่ได้อีกไม่นาน เฮ้ยกูได้อะไรมาเนี่ย
แล้วท่านแล้วท่านภูอยู่ไหนของโลก
เฮ้ยกูได้วางแบร์แท็บด้วย เนี่ย
อย่าอย่าท่านอย่า
โอ้ไฟแดง
อย่ารับเล็กกู
โอ้ยจะตายเอาแซนด์วิชแดกก่อน โอ้ไม่ต้องมาเอออะขวาระยะไกลแล้วไงเนี่ยขวาระยะไกลแล้วเอาเอาทำไมมันไม่ขึ้นหน้าจอ
ขวานก็เป็นปืนได้นะจ๊ะ
โอเคโอเค
ขวานก็เป็นปืนได้นะจ๊ะ
อาเจ้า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  ไม่มันเอากันมายิง กัน มันคือกัน หยุดเต้น
โอ้ชิต
หยุดเต้น นั่นแหละโดนพึ่งแดกตายไปซะ ยิง ใส่ชุดเกราะ ทำไมกูไม่เลือดหนึ่งร้อยทับศูนย์ ว้า ปืนกูมันเถื่อน
น้ำชีเลือด ยายาปูยายาใจเย็น
โดนพึ่งแดก โดนพึ่งแดกโดนพึ่งแดก มีคำมาหัน
โอเคเมื่อท่านมีเกาะใช่ไหมผมก็จะทำให้เกาะท่านหาย
กูรู้
เลย
เสียงอีเลฟเต็มคลิปเลย เสียงอีเลฟเต็มคลิปเลย
ต้องเขียนเริ่มผิดแล้วเลยที่
กูได้ปืนอะไรมาเนี่ย ปืนที่ยิงไม่โดน ยิงโดนแล้วก็ยังยิงไม่โดนอยู่ดี ปืนเชี่ยอะไรเนี่ย
คริสวอร์เทค
อะไรมึงบินได้อะ อ่าอุ้ย เอ็ม สิบหก ปืนในตำนาน มานี่สิ โอ้ยมันปืนมึงแรงว่ะ
ตำนานจริงเหรอ
ถ้าตอบตำนานถ้ากูยิงมึงโดน ตำนานแล้วมึง
งั้นเปลี่ยนงั้นเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นปืนในตำนานแล้วกัน
ตำนาน ตำนานวู้
เต็งเต็งดูเองเนาะ
ทำไมกูยิงมึงไม่โดนไอ้ลูกซองนะเว้ย ไอ้ลูกซองนะเว้ย ยิงไม่โดนสักนัดเลยลูกซองกู
อะไรชิคเก้นนักเก็ต
ชิคเก้นนักเก็ตพี่
ว้าวว้าวเอาว้าว
เอาดีเกิลโง่ๆไปกิน ไม่นะ
นี่คือวงจรอุบาทท่าน
ไม่นะ วงจรอุบาท ยังไงกูจะตายใช่ไหมเนี่ยอู้
ว่า
เก็บไปแต่นะ เฮ้ยเชื่อตูม
ไป
เฮ้ยเชื่อ ไซค์ไซค์ไม่ไม่อย่าเพิ่ง reload
อะไรมันคือ Desert Eagle ครับซองอะไรครับ
เฮ้ยทำไมมึงไม่ตายวะ ตายไม่ เลือดมึงไม่ลดเลยดีกว่า เลือดมึง จะเต้นอีกนานไหม จะเอาเอ้ย
แบบเปลี่ยนท่าน
มันต้องบอกว่าท่านเลย มันต้องบอกว่าท่านเลย เอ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 
ท่านผู้เจริญครับ
ไม่อะไม่ไม่ วู้
ใช่ครับแต่ท่านผู้เจริญเขาน่ารักมาก
นี่กูอยู่ไหนอ่ะกูอยู่ใน
ขอชดนะครับ
backroom อ่ะกูอยู่ใน backroom อ่ะ
นี่มัน Squid Game
Squid Game พี่มึงเป็นไหมอ่ะเฮ้ย ทำไมกูเห็นใครวะ
โอเคครับวันนี้เราจะมาเอาของระยะใกล้มาตีกัน
เออเสียงมึงแหลกเพื่อน วันนี้เราจะมาหลงทางในในแบบนี้กันนะครับโอ้
โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอาระยะใกล้มาตีกันดีกว่า
โอเคระยะไกล ขาไก่ไม่ใช่ละวันนี้ระยะไกลกู แป๊บหนึ่ง
ได้เปรียบ
เชี่ยอะไรมึงเนี่ยเชี่ยมึงเนี่ย
มัน ไม่รู้เอาเป็นระเบิดพีชีพอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กูจะเอาโคบาจากครับอะไรมาฟาดหัว
นะ ลากดูหัวคมคม
เงียบ Hi sister
แย่
ไม่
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 ไปด่าเป็น เขาเป็นนี่ Roblox เลย
เยี่ยมกูทะลุ map ลงไปเลยทะลุ map ลงไป
พี่ภูเราเจอกับดักหมีว่ะ
ไหนวะนี่อะไรเนี่ย
ด้วย
Butterfly Hammer
ค้อนผีเสื้อ
โอ้ยอีกจะตกอีกแล้วเนี่ย
ลองเหยียบนี่ดูสิ
กูเคยเหยียบยา นี่เนี่ยแต่กูตีมึงไม่โดน นี่อย่าโยนเลยกูนะ
มันต้องสุ่ม
นี่นะฟาด ทำไมกูไม่ตกวะทำไมกูไม่ตก
เฮ้ยคอมคอมโบก็ดีดีว่ะ
มึงเอาคีย์บอร์ดไปกินมึงเอาคีย์บอร์ดไปกิน
ได้เลยมา
แป๊บนึงกูอยากรู้ skill พลังมันคืออะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูบอกว่าอยากรู้พลังคืออะไรโอ้ย
อ๋อ ได้ได้ยินเสียงมันมันเปิดวินโดว์อ่ะ
โอ้ย โอ้ Minecraft Minecraft Minecraft
อ้าว
Minecraft นม
กินแซนด์วิชโชว์ด้วย
It tastes like shit. <laughs> It tastes like shit.
Do you like chicken nugget?
อุ้ย
Yeah, yes.
เหลี่ยม ไอ้นี่มันเหลี่ยม ไอ้นี่มันเหลี่ยม
เจาะหัวมึงด้วย pickaxe
กูกูตอนแรก
คมๆ
เดี๋ยวหัวกูแล้ว
โอเคในเมื่อเราสู้ด้วยกันด้วยอาวุธระยะใกล้เสร็จแล้วเรามาใช้ปืนกันต่อดีกว่า
โอเค เอาปืนฉีดน้ำไปเด็ก <laughs> เอาปืนฉีดน้ำไปเด็ก
อ๋อปืนฉีดน้ำ shotgun มะเนี่ย แรงเลย
Iron pickaxe เอ้า <laughs> เนี่ยทีม
Pickaxe กับมาครับไม่ช่วยคุณหรอก
ไม่ เอาใบสันไปกิน <laughs> เอาใบสัน เอาวัวใบสันไปกิน
ไปก่อน
เอาใบก้อน เดี๋ยวนะไม่ใช่ละ มึงอยากฆ่าแมลงไม่ใช่เหรอ หรือเปล่าวะ
ใช่ยาฆ่าแมลง
ปิ้ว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 
ปิ้วปิ้วปิ้วไม่ มันจะเอาประตูฟาดคู่
มันติดตามห้าล้านกันเลยนะเว้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยหยุด หยุด
ติดตามห้าล้าน
หยุด
มึง มึงซาเวียดมากเลยเปล่า ขับประตูไล่ฟาดเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม
บุคคลที่แป๊บนึงนะอย่าพึ่งนะ ขอจัดก่อน โอเค
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
มาแล้ว กับบัตเตอร์ไฟ
อะไรคือแท็บเล็ตอ่ะ
มันเอาไว้บัฟ
วู้วิ่งโคตรเร็ว
กูเห็นมันวิ่งไปแถวนี้นะ กูเห็นมันวิ่งนะ เอาค้อนไปเด็ก เอาค้อนไปเด็ก
อ๋อชิต
เฮ้ยมึงยังเออ ค้อนโคตรแรงฟาดทีขี้แตก
ใครที่ที่
สามร้อยน็อกเอาท์นี่คือปืนเชี่ยอะไร
โอ้โอ้โอ้ได้ยินเสียง
ลูกหัวคม ลูกหัวคม กูใช้ได้แทมเมอร์ด้วย
อะไร เป็นวันที่
บ้อง บ้อง เฮ้ย
มาเลยคอสระหว่างคอสกับมีฆาตกรใครจะชนะ
แล้วมึงอยู่ไหนแล้วมึงอยู่ไหน
มาเลย อยู่นี่ไอ้น่าเกลียด
กูอยู่นี่เนี่ยเกลียด มานี่
เรื่องนี้
ยี โอ๊ะ โอ๊ะมีดมันตีเร็วอะ ค้อนมันตีช้าแถมตีไม่โดน
มีจาก Murder Mystery ชนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาระยะใกล้ใหม่ มาเร็ว
มาระยะไกล
อยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึง
ไม่ไปหา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่ที่เดิมไปละกูรู้ละ
เอาไม่พลู
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งสู้นะอยู่ไหนไอ้เปา กูอยู่ที่เดิมอะเนี่ย อย่าบอกน้ำพีชีพ
ฟรีชีพ
เร็วเปาโอเคมาเร็ว อย่าอย่าอย่าเอาพีชีพ ชิง
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรม
ระยะใกล้ไม่ใช่เหรอระยะใกล้ไม่ใช่เหรอ
มา
ไม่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 
ระยะใกล้ อันนี้ อันนี้ระยะใกล้
ไม่ ไม่
อันนี้ระยะใกล้
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยว
เอาไปเลย
หยุดเอาระยะไกลดิชังชิงชง
อะไรอะไรผมบูวิ่งเล่นทำไมเนี่ย
ตียังโดนไม่ไหวว้าว
ขนาดตาวอยังแพ้
ไม่แปลก มีดมันตีรัวๆเลยอะ
โอ้ไม่เอาปีละตกแบบตาย
จ้า สวัสดีจ้า
กูเห็น
สวัสดีจ้า
บอดี้ควีสตึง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 ไอเพลงนี้คุณคุณนะรับตึงกองเปิดเสียงเพิ่มก่อนนะครับโอเค
สวัสดีจ้า อ่ะมี มีบูดานะมีมีบูดานะ
หยุดไอ้สัตว์หยุดหยุด เอาหมอนไปเด็ก
อะไรมันมันมันมีแต่ผมไม่มี
นี่นะเอาหมอนไป คาร่า go crazy go stupid เจ็ดเดียวอ้าว
เดี๋ยวจะพัง
เลือดมันเยอะอีกเลือดมันเยอะอีกแต่มึงเปลี่ยนอาวุธไม่ได้นะตอนไอ้ยกเว้นถ้า
ไปไหนจะไปไหน ไม่เพื่อเปล่าไป
ยกเว้นมึงจะกดอันนั้นอะ ที่หายแล้วมันเปลี่ยนปืน
อ้าวกระโดดนะเมื่อกี้หนึ่งหมัด
โอ้แซนมิส
ไม่รู้โดนเปล่า
โคโนดิโอดะ
เตะได้นี่
กูก็ยังกูก็ยังตายอยู่ดีกูก็ยังตายอยู่ดีหลังจะไม่เล่นมันเป็นชาติกูก็ลืมวิธีเล่นมาแล้ว
ทำไมไม่บอก ทำไม
อ้าวไอ้เปาเพื่อนกูไปไหนอ่ะ
อ่า
เฮ้ย sister
อ๋อ นี่มันเป็นการลอยหลังเลยไม่บอกไม่บอกไม่กล่าวอย่างนี้นะ
เฮ้ย sister
มาเลยระยะใกล้ต่อ
โอเคระยะใกล้ใช่ไหม ใส่เลยชุดเกราะก่อนใส่ชุดเกราะก่อน ว่ากูมีมีด
ไหนอ่ะ
ไม่เกือบตก มันเลิกทำไมกระโดดสูงจังวะ
ไม่อยู่ไหนเนี่ยไม่
รุ่นต่อสู้มาแล้ว
นี่
พุช
ไอ้แป๊บนึงขอคันเกาจมูกก่อนคัน
ไอ้ลูกทำไมลูกมันกลมอย่างนี้ทำไมลูกมันกลมอย่างนี้ไม่ทำไมลูกมันกลมอย่างนี้
เอ้ยพวก ไอ้เวนนี่ นี่เนี่ย
ฮะ
ค่อยค่อยยังชั่ว
โคตรกลมอ่ะแม่โลกกลมจัด
อ้อย เรื่องมันมันไม่โดนเลยวะ
โดนได้ไง มันโดนได้ไง
เกิดอะไรขึ้นกับโลกไว้นี่เอาหมัดไปกินกูมีหมัด
ตะกะแปลก
กูมีหมัด
มาเลย
คลิกคลิกคลิก กิ่งกิ่งคลิกคลิกเออ
เอาไม่ได้ลง
เอาอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งฆ่ากูนะเปาอย่าเพิ่งฆ่ากูมีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดูเปา อย่าเพิ่งฆ่ากูนะเอออย่าตกอย่าตกอย่าตก กูเกลียด
อาร์ พี พู
กูเกลียด เอาคารานะไปกิน ปิ้วปิ้ว อยู่ไหน
เมาหลอน อ่าเปลี่ยนแบบอีกละ
เอ้ยเกือบตกมาเร็วลงมา
ก็ได้เลยเนี่ยการลำบินอาลิสกิน
คือเหี้ยอะไร
บัตวิดอับบาลิตี้
มันอันนั้นลองใช้ ability มันจะวิ่งเร็วมากเว้ย โอ้ damage แรงด้วย
ปีด
เอ้ย โอ พี อะอาวุธเนี้ย
โว้วอันนั้นก็เร็วมากอันนี้ก็เร็วเกิน พูดจริงนะ
กูได้มันกูได้มาเหมือนกันเหรอเปล่า ตื้อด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 ื้อ โอ้ยอาวุธเหลืออะไรวะเนี่ย เครื่องจักรสังหาร
หวังว่าจะได้เจอ
อ่า
เครื่องจักรสังหาร
ปืนปืนที่เขาชอบมาแล้ว
ได้ละเขาได้ปืนในตำนานละ
อยู่ไหน
ไม่เขาตกแมป no
กูจะทำหน้าตกแบบ พี่ชิมายกูจะเล่นกูจะเต้นกูจะเล่นไฟเดนฟักกิ้งเว้ย
ขอละกัน
จะ rap battle งั้นเหรอ
เอ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากูนะ หยุดอย่าเพิ่งฆ่ากูกูยังแค่ว่าท่านอ้าว
พิโก้กันเหรอ
อ้าว ลงมานอนกับพื้นเลย
ไหนไม่เดียวปะ
ท่า อะไรวะเชี่ยท่าอะไรวะเนี่ย
พิงกี้
ทิงกีพี่อยู่ไหน ไหนทิงกี
พิงกี้
ทิงกีอยู่ไหน
ที่เดิมไอ้ตรงที่เราสู้กัน
มันนี่ The Fat ดึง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  เอาขังตัวเองขังตัวเองขังตัวเอง เฮ้ยตีกันให้โดนหน่อยดิหนีหนีหนี เอาคอติดเลย ประหารชีวิต
เอออย่างนั้นก็ก็ยืนดีๆไม่ใช่ยืนแน่นอน
โนโน ประหารชีวิตมึงเลย โอ้
เนี่ย
โอ้
อาชิต หยุด
I am got speed I am got speed
โคตรเอ้ยโคตรเร็วเลยอ่ะ อยู่ไหนวะอยู่ไหน
ไอ้บ่ายมันมามันกลับมาแล้ว
ตักอ่ะ ไหนเห็นนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นนะ
ไอ้กรังกอนสปีด โอ้ย ตาย
เข้ามาเบอร์
เปล่ามึงชนะบุคคลที่อันตรายมาก โอ้กูได้คีย์บอร์ด เป็นพิมพ์รัวๆกดเข้าไป ทำไมไม่รู้
เอ๊ะเอาไส้กรอกมาทะมาทักคีย์บอร์ดไหม
มึงอยู่ไหน
อยู่เออตรงตรงกลางกลาง
บูมิโร่ แล้วกูก็ใช้ไม่เป็น <laughs> มาคีย์บอร์ดดูกูนะเปล่า ใช้ไม่ได้
เอ วี จี เอ วี จี ครับ พับจีพับจีมีฟรีไฟก็ก๊อปมาแล้ว
บ้อง โอ๊ยใส่กรอกรุนแรงเหลือเกิน
ไส้กรอกฆ่าคนได้
<laughs> นี่นะ
โอ้โหไส้กรอกฆ่าคนได้
ใส่กรอกฆ่าคนได้ พิสูจน์แล้วพิสูจน์แล้ว
มันเรื่องบ้าเลยเนี่ย
ไอ้ไอ้เปาอย่ามาฆ่ากูนะมีให้ดู เห็นไหมในมือกูอะ มานี่มานี่ โกกาโกยาอิสบูมา ตูม
โกคาโคลาเอสมา
อาร์เมอร์เพจ กูได้กูได้อะไรมาเนี่ย ดากอนสเลเยอร์กูจะไปตัดหัวมังกร ตัดหัวมึงด้วยเปล่า
มาเลยกูเป็นมังกรเขากวาง
วิ่ง
เฮ้ยจะยิงดินี่ฟาดแม่ง
ล้างเกาะโอเคอย่างเราเขาก็ล้างเกาะจริงๆแล้ว
เลือดอยู่ไหนเลือดอยู่ไหนเลือดอยู่ไหน กูอยากรู้ท่าเต้นคือท่าอะไรเฮ้ยหยุด
มา เอาเช้าไล่ สู้มันเอาเช้าไล่
ชาวไร่อย่าตัดหัวชาวไร่ ชาวไร่ชาวนา โอเค
แบบเปลี่ยน
แต่สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันนานแล้วโอเคแล้วคราวนี้ขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ
โอเคก็ลาก่อนทุกคน